ไปนั่นแหละ
สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กวันนี้มาชมกับเจ้า W121 ครับคันนี้มาด้วยอาการน้ำมันเครื่องหยดครับ หยดไหลว่าไรครับพี่
เอาเฮ็ดลูกกันต่อไปอันนี้เป็นเสร็จแล้วข้อนี้ก็ถูกลูกข้างใน
นี่ฮะ อันนี้คือน้ำมันเครื่องที่มันซึมออกมาจากตัวรถครับ
เมื่อวานแล้วมันทำเป็นเศษส่วนหน่วยต่ำไม่ทำเป็นตัวนี้
นะครับ ซึมออกมาจากตัวรถ ตัวนี้จะมีก็ทำการตรวจเช็คแล้วเรียบร้อยครับ
หนูลองดู
ตัวที่มันซึมคือ ตัวนี้ครับ เป็นแป๊บน้ำมันไหล เลี่ยงแกนเทอร์โบครับนี่ฮะตัวนี้มันมาเข้าแกนแล้วมันไหลอาบลงไปทำให้เกิดการรั่วซึมครับผมแล้วก็มีซีลคอหน้าครับคันนี้ที่น้ำมันเครื่องหยด ฝาครอบวาล์วก็ยังพอใช้งานได้ครับของเดิมไม่ถือว่าซึมมากแต่ว่าก็ยังนิดหน่อยเดี๋ยวเราทำการล้างแล้วก็ ให้ลูกค้า ไปลองวิ่งดูครับว่าจะมีตัวไหนซึมบ้างคันนี้ก็จะมีของเหลวทั้งระบบครับผมเปลี่ยนถ่ายแต่ก็ ถือว่า หยดเยอะเอาการครับคันนี้ นี่ฮะ อันนี้ก็คือสภาพน้ำมันเครื่องทั้งอ่างทั้งแผ่นใต้ท้องทั้งสองแผ่นครับนี่ฮะเต็มถาดทั้งหมด จอดไว้ก็ มีน้ำมันบางคนก็ไม่รู้ครับเพราะว่าแผ่นตัวนี้จะปิดใต้ท้องอยู่ซ้ำ ก็ตรวจเช็คกันหน่อยครับตัวนี้อยู่ใต้ท้องรถ บางครั้งอาจจะไม่หยดครับแต่ว่าก้มมองขึ้นมาอาจจะมีเป็นคราบก็ลองถอดเช็คดู ได้ครับ ตัวนี้ก็บอดี้121อีกหนึ่งคันครับสำหรับอาการ น้ำมันเครื่องหยดครับเดี๋ยวช่างหนอมก็กำลังประกอบครับตอนนี้ ตัวนี้ก็ น้ำยาหม้อน้ำก็ทำการเปลี่ยนใหม่ครับ ของเดิมก็หมดสภาพเหมือนกันครับ
มันไม่ได้หนูถ้ามันไม่ได้เราต้องทำยังไง ถ้ามันไม่ลง
คำแล้วสร้างน้ำมือสั่นละ
3ก็ไม่ได้ 3ไหม 3 1ไม่ได้ไม่ได้ 7ก็
แล้วก็รุ่นนี้ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือแท่นเครื่องครับมีเสียงเข้าห้องโดยสารครับก็ แท่นเครื่องแท่นเกียร์ครับ
แค่ในกรณีที่เฟิร์ส
อีก อย่างหนึ่งก็เปลี่ยน
เป็นได้เราต้องทำแบบ
จบครับ ขับดีครับนิ่มเหมือนเดิม
นี้ก็ได้
ก็
ถ้ามันไม่ได้ก็ตอบ
เป็นลูกยางตามอายุการใช้งานครับของ
หรือทำเป็นเศษส่วนหน่วยต่ำเรียกอะไร
รถ ทั่วไปเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆพวกนี้ครับท่อพวกนี้ต่างๆท่อน้ำต่างๆเป็นพลาสติกทั้งหมดครับตัวนี้ก็
ไม่เรียก
อันนี้ก็อีกสักหน่อยครับอีกไม่นานครับเริ่มกรอบแล้วท่อน้ำบนด้วยครับนี่เริ่มกรอบ
7คูณหารไม่ได้ 3 3 1ก็ไม่ได้
ก็ ยังไงก็ฝากตรวจเช็คกันด้วยครับกับ
แม่ลองดูเฉลย
อีกหนึ่งคันครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ